เรื่องดีๆเกี่ยวกับไชเท้าเนี่ยมีเยอะมากเลย แต่ก็มีข้อสงสัยบางประการในหลายๆท่านนะคะ ที่อาจจะได้ยินมาว่าไชเท้าเนี่ยล้างยาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริง เรื่องนี้เฉลยวันนี้ค่ะ ก็คือ มีทั้งจริงและไม่จริง เราสามารถที่จะกินไชเท้าได้ โดยแบ่งคนละเวลากับการกินยาบำรุง เช่นโสมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเผื่อว่าเรากินยาบำรุงในมื้อเช้า เราก็ไปกินไชเท้าในมื้อกลางวันกับมื้อเย็น ซึ่งการกินวิธีนี้ค่ะ ก็จะไม่มีผลกระทบกับเรื่องของยาบำรุงนั้นค่ะ เพราะว่าระบบย่อยเขาทำงานไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จัดการดูแลรักษาบำรุงเลี้ยงร่างกายไปเรียบร้อยแล้ว แต่โดยส่วนตัวนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าไชเท้าจะเป็นอุปสรรคในการที่จะกินยาบำรุงค่ะ มันขึ้นอยู่กับชนิดของยา ดังนั้นถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมมีโอกาสกินเป็นพวกยาบำรุงพวกนี้นะคะ แล้วก็น่าจะถามตอนไปซื้อค่ะว่า ยาที่หมอสั่งมาสามารถที่จะกินไชเท้าได้หรือไม่ กินร่วมกันได้หรือไม่ หรือกินคนละเวลาได้หรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าผู้ที่สั่งยามาเองเนี่ยนะคะ เขาก็จะรู้ว่าควรจะกินหรือไม่กินอย่างไร ก็จะได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้องได้ค่ะ แต่พูดถึงการกินยาบำรุงค่ะ ถ้าเผื่อว่ากินมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดี เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายเนี่ยร้อนจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยอยู่ในเมืองร้อน จะไม่เย็นไม่หนาวเหมือนเมืองจีน ดังนั้นการที่เราเอาพืชสมุนไพรของจีนมากิน เราก็คงจะต้องเลือกกินให้เหมาะกับฤดูกาล ก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยสนับสนุนให้ประสิทธิภาพของยานั้นเนี่ยทำงานได้ดีในขณะเดียวกัน ก็จะไม่รบกวนในเรื่องของสุขภาพของเราด้วยค่ะ ส่วนยาปัจจุบันค่ะ ยังไม่มีข้อมูลนะคะ ว่าไชเท้าจะไปมีผลกระทบอย่างไร แต่ยังไงก็ตามอาหารทุกชนิดอย่างที่ดิฉันเคยเรียนนะคะ เหมือนเหรียญสองด้าน มันมีทั้งคุณและมีทั้งโทษ ดังนั้นถ้าเราจะดื่มไชเท้า หรือเราจะกินไชเท้าเป็นอาหาร เราก็ต้องรู้ว่าใครบ้างไม่ควรทาน ประการแรกค่ะ หญิงมีครรภ์หรือหญิงให้นมบุตรไม่ควรจะทานในปริมาณมาก และทานนานๆ เพราะว่ามันจะทำให้เย็นเกินไป เลือดลมต่างๆ ก็จะไหลเวียนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อมาค่ะ คนที่มีพลังหยางในร่างกายน้อยก็จะรู้สึกหนาว เป็นคนขี้หนาว กลัวหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรกินไชเท้า เพราะว่าไชเท้ามีสรรพคุณที่เป็นฤทธิ์เย็น มันจะทำให้มีความรู้สึกว่ายิ่งหนาวมากขึ้น ซึ่งไม่ควรจะทานติดต่อกันเป็นเวลานาน สำหรับคนที่มีปัญหาฮอร์โมนไทรอยด์ค่ะ ก็ไม่ควรที่จะทานบ่อยและทานนานเกินไปหรือทานในปริมาณมากๆ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อการดูดซึมสารไอโอดีน ที่พูดถึงไม่ได้แปลว่าห้ามเด็ดขาดไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ได้บ้างแต่อย่าบ่อยและอย่าเยอะ เพราะว่าเรารู้ดีนะคะว่ามันมีผลกระทบต่อการดูดซึมไอโอดีน ดังนั้นคือได้บ้างแต่อย่าบ่อย เป็นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะ อันนี้ก็คือไม่ควรทานบ่อยๆ ทานได้บ้างบางครั้งบางคราวสำหรับคนปกตินะคะที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพใดๆ เราก็อาจจะทานได้สัปดาห์ละ 3 มื้อ 4 มื้ออันนี้ได้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าทานทั้งวันแล้ว 3 วัน 4 วันอันนี้ก็มากเกินไป เพราะว่าการทานอาหารค่ะ ถ้าเผื่อว่าเราทานได้ถูกต้องเนี่ยเขาก็จะมีสรรพคุณในการไปบำรุงเลี้ยงร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไชเท้าเนี่ยสีขาว คุณผู้ชมสังเกตนะคะไชเท้าสีขาวหรือพืชผักที่มีสีขาวเนี่ยค่ะ จะมีสรรพคุณในการไปบำรุงในเรื่องของปอดได้ดีมาก ดังนั้นคนที่มีอาการไอ มีพิษร้อนในกาย ระบบย่อยไม่ดี มีริดสีดวงทวาร มีโรคกระเพาะ เป็นกรดไหลย้อน ลดอาการคออักเสบ มีอาการไอ จะใช้ได้ดีเลยค่ะสำหรับไชเท้า นอกจากนั้นค่ะไชเท้ายังมีสรรพคุณในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ลดความดัน แล้วก็ดูแลบำรุงกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสรรพคุณของไชเท้าเนี่ยมากมายจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห ของดีๆที่เราลืมเขาก็นานแล้ว ดังนั้นค่ะวันนี้ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะ หาซื้อไชเท้าเลือกที่สดๆค่ะ ก็คือไม่เหี่ยว เวลาจับดูนะคะ มันจะไม่ฟ้าม คือถ้ามันเหี่ยวมันนิ่มเนี่ยแปลว่ามันฟ้ามมันเก่า ให้เลือกที่ใบเขียวคือปกตินะคะเวลาที่เราไปซื้อที่ตลาดนะคะ คุณผู้ชมจะได้เห็น2อย่างก็คือ มันจะมีแบบไชเท้าที่มีสมบูรณ์ทั้งใบมาเลย ติดใบมาด้วยตรงหัวมัน แต่ในขณะเดียวกันบางส่วนนะคะ แม่ค้าเขาจะตัดเอาใบออก แล้วก็เหลือแต่ตัวไชเท้ายาวๆ อันนี้หมายความถึงว่าส่วนใหญ่นะคะ ที่เห็นก็คือเป็นไชเท้าเก่า เพราะถ้าโชว์ใบด้วยเนี่ยใบมันจะเหลืองมันก็จะขายได้ไม่ได้ราคา ดังนั้นค่ะให้เลือกแบบที่มีใบอยู่ด้วย เพื่อที่เราจะได้ดูว่าใบไม่เหลืองนะ แล้วก็ไม่เหี่ยวไม่เฉาอันนั้นใช้ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าที่จะเป็นประโยชน์ แล้วก็น่าที่จะเคลียร์ข้อสงสัยนะคะว่าไชเท้าล้างยาจริงหรือไม่ จากนี้ไปเวลามีใครมาพูดว่าไชเท้าล้างยา เราก็จะได้อธิบายว่าไชเท้าทำหน้าที่ในการย่อยอาหารแล้วก็ของเสียที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารทำให้มันเคลื่อนลงไปที่ลำไส้ได้เร็วมากกว่าปกติทำให้ไม่อืดไม่แน่น ดังนั้นเมื่อเรากินยาที่มีสรรพคุณในการบำรุงลงไป ไชเท้าก็จะทำให้ยานั้นเคลื่อนลงไปที่ลำไส้ได้เร็วทำให้ร่างกายไม่ทันที่จะดูดซับเอาสารดีๆจากตัวบำรุงที่เราต้องการ มันก็ลงไปเป็นอุจจาระซะแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะกลไกการทำงาน แล้วก็การออกฤทธิ์ของไชเท้าซึ่งมีฤทธิ์เย็น แล้วก็เผ็ดร้อนเล็กน้อย เมื่อเราเอามาทำอาหารก็จะอร่อยค่ะ ที่ผ่านมาดิฉันเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเมนูจากไชเท้านะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ชมนะคะ ก็แนะนำว่าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆค่ะ จะมีเกี่ยวกับเรื่องไชเท้ามา ตอนนี้เป็นตอนที่ 5 แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าไชเท้าที่เป็นพืชสมุนไพรในตลาดที่เราหาซื้อกันได้ง่าย ๆ ความจริงแล้วเขาเป็นยาที่ดีมากๆเลย เป็นเพียงแค่เราเลือกให้เหมาะสมกับสุขภาพของเรา กับร่างกายของเรา กับภูมิอากาศฤดูกาลเขาเรียกว่ากินอาหารเหมาะกับฤดูกาลค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากแชร์ต่อคลิปดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ หรือนะคะกดถูกใจติดตามแล้วก็รีโพสต์ไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่คุณอยากที่จะมาชมอีกครั้งหนึ่งคุณจะได้หาไม่ยาก แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ